แปดสิบ ของพื้นที่
ปลัดกระทรวงสาธารณสุขก็เตือนผู้สูงอายุและเด็กเล็กนะครับให้ระวังป่วยเป็นโรคปอดบวมหลังจากพบผู้ป่วยเป็นโรคปอดบวมทั่วประเทศปีนี้กว่า แปดหมื่น คนในจำนวนนี้เสียชีวิตถึง สี่ร้อยห้าสิบเก้า คน นายแพทย์ณรงค์สหเมธาพัฒน์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่าในช่วงที่มีฝนตกชุกทำให้อากาศมีความชื้นสูงซึ่งส่งผลให้ผู้ที่มีสุขภาพไม่แข็งแรงหรือว่ามีภูมิต้านทานน้อยเจ็บป่วยเป็นโรคทางเดินหายใจได้ง่ายซึ่งโรคที่พบบ่อยและเป็นอันตรายสูงคือโรคปอดบวมเป็นสาเหตุจากการตายอันดับหนึ่งของโรคติดเชื้อทั้งหมดพบได้บ่อยในกลุ่มผู้สูงอายุและเด็กอายุต่ำกว่า ห้า ปีสำนักงานระบาดวิทยาคาดว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จะมีรายงานผู้ป่วยสูงสุดในเดือนสิงหาคมถึงกันยายนประมาณเดือนละกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน คน ซึ่งตั้งแต่ต้นเดือนมกราคมจนถึง สิบหก มิถุนายนปีนี้นะครับพบผู้ป่วยแล้วกว่า แปดหมื่นเจ็ดพัน คนมากที่สุดเป็นกลุ่มอายุมากกว่า หกสิบห้า ปีและกลุ่มเด็กอายุ หนึ่ง ปีโดยมีผู้เสียชีวิตแล้ว สี่ร้อยห้าสิบเก้า คนทั้งนี้หากผู้สูงอายุและเด็กเล็กนะครับมีอาการป่วยเป็นไข้หวัด สาม วันไม่หายให้รีบไปหาแพทย์หรือว่าพบแพทย์ใกล้บ้านเพื่อรักษาทันทีขณะเดียวกันก็ขอให้ผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงได้แก่ โรคปอดอุดกั้นเรื้อรังหืดหอบหัวใจหลอดเลือดสมองไตวายมะเร็งที่กำลังให้เคมีบำบัดและก็เบาหวานนะครับเข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ได้ฟรีที่โรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขทุกแห่ง
ไปติดตาม